วันนี้ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
จำอะไร
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พศก็เปลี่ยนไป วันเวลาก็เร่งทุกวัน ร่างกายมนุษย์ก็ค่อยๆแก่ลง เราก็ เล่นกับลูกกับหลานไปวันๆหนึ่ง น้องทิว น้องทิวเขากำลังกำลังซน
พูดนั่งงั้นได้เหรอลูกนั่งไม่ได้หรอก
เด็กกำลังซนกำลังน่ารัก เดี๋ยวพอเราแก่ไปเราก็เหมือนเด็ก กลับไปเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่ง มนุษย์เรานะ ก็ที่พึ่งของมนุษย์เราก็คือความตาย ตายไปแล้วก็หายสาบสูญไปหมด ไม่ได้เกิดอีกแล้ว ช่วงมีชีวิตอยู่เล่นกับลูกกับหลานไปวันๆยังมีความสุข ถึงจะเครียดมั่งจนมั่งทุกข์มั่งเป็นหนี้เป็นสินมั่ง รายได้มีมั่งไม่มีมั่ง
หรอฮะ
ก็ต้องทำใจ
แล้วนั่งรถอะไรเหรอ
กับชะตาชีวิตของคนแต่ละคน
เนื้อพูดอะไรลูก
เห็นหน้าลูกหน้าหลานก็หายเหนื่อยไปได้ อีกขั้นตอนหนึ่งนะ
จำอะไร เหรอ